ครูสอนว่า 1 ปีมี 12 เดือน ฟ้าใสจำไม่ได้เพราะมันยากมาก คุณครูเลยให้ดูทั้งภาพและชื่อไปพร้อมกัน มกราคมอ่านว่ามกราคม กุมภาพันธ์อ่านว่ากุมภาพันธ์ มีนาคมอ่านว่า มีนาคม เมษายนอ่านว่า เมษายน พฤษภาคมอ่านว่า พฤษภาคม มิถุนายนอ่านว่า มิถุนายน กรกฎาคมอ่านว่า กรกฎาคม สิงหาคมอ่านว่า สิงหาคม กันยายนอ่านว่า กันยายน ตุลาคมอ่านว่า ตุลาคม พฤศจิกายนอ่านว่า พฤศจิกายน ธันวาคมอ่านว่า ธันวาคม เดือนจ๋าฟ้าใสจำชื่อเดือนได้แล้วจ้า และรู้ด้วยว่าเดือนลงท้ายด้วยคมมี 31 วัน ลงท้ายด้วยยนมี 30 วัน ส่วนเดือนกุมภาพันธ์มี 28 วัน 4 ปีครั้งจะมี 29 วัน